ร้อนจัด
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม My Mesuan นะ วันนี้ ผมจะมาทดลอง โยนลูกโป่งน้ำผสมสีแตกใส่หน้านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับลูกโป่งอันนี้ลูกโป่งลูกเล็กครับดูครับมาดูใกล้ๆครับ นี่นี่นะครับลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่เดี๋ยว เราจะ โยนทีหลังนะครับ เรามาดูลูกเล็กก่อนนะครับ เดี๋ยว จะให้ โยนใส่หน้าผมเลยนะครับ ดูกันว่าในสโลโมชั่นมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ ก่อนที่จะดูคลิปนะครับ กระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งร้อยไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ ไปดูกัน
เริ่ม
มาดูสโลโมชั่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อกี้มัน slow แบบไหน เพื่อนๆชอบไหมครับ โอ้ผมนี่แสบหน้านิดนึง ไม่เป็นไรครับ เพื่อท่านผู้ชมครับ ก็กดไลค์ให้ผมนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ก็ แค่นั้นเลยครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ไว้ผมนะครับ ชอบมากก็แชร์ให้เพื่อนๆดู ถ้าชอบมากๆก็กดติดตามผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม ว่าแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ